คอยปัญหามีด ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็ มาหาเห็ดละโงกนะคะ ก็มา ขึ้นเขามาก็พอแล้ว เอฟ ซี พอแล้วนี่ ไข่น้อยๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน ทำไมไม่เป็นหมู่คณะ นี่ไงอีกไข่หนึ่ง อ่า กำลังโผล่จากดินนะคะกำลังเป็นไข่อยู่ไปเดี๋ยวเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เจอแล้วโอ้ย แมงกินนะคะนี่กำลังเป็นไข่แตกออกจากดิน นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวปานก็จะเก็บให้เบิงเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้เก็บให้เบิงรู้สึกว่าเห็นแวบๆนะคะ ทางนี้ นี่ทุกคน เอฟ ซี อื้อหือ กำลังแตกเลยค่ะ สาธุวันนี้ขอให้ได้ ขอให้หมาน นี่ไข่นี้ก็ นู่นทางนู้นก็ โอ้ ถ้ากำลังตูมในสุดยอดเลยนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเก็บให้เบิง เอา เอาตะกร้าไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเอาตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาเอาตรงนี้ก่อน พี พี เอฟ ซี มา นี่ มันจะแห้งแล้วดินก็แห้ง ตัวนี้สิ ทำไงแมงเจาะได้เยอะ เดี๋ยวเราก็เอาจุดนั้นอีก เดี๋ยวเรามาจุดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเหยียบเห็ด ถ้าเป็นจูมนี่ ชุดนี้ กำลังเป็นไข่เป็นไข่อยู่ ถ้าออกตูมๆนี่จะได้เยอะขนาดเลยนะ เอฟ ซี แค่นี้ก็เกือบครึ่งโลแล้ว เราก็เครื่องกล้องด้วยนะ มือหนึ่งก็จับกล้อง นอนเห็ดเพาะ นี่ แล้วโอ้ย วันนี้ไงมีคนเอาไปแล้วนี่นะ นี่ตรงนี้นะแสดงว่าเขาไม่เห็น มันกำลังเกิดใหม่ นี่ ทางโน้นล่ะ โอ้ยทางนี้ก็มีสองดอกสองไข่ นี่ค่ะ ดินไม่ค่อยชุ่มฉ่ำเท่าไหร่นะ นี่ทุกคน นี่เหมือนเมื่อวานมีคนเอาไปเลยโอ้แสดงว่ามีอะไรคด ไม่ใช่มีคนเอาไปหรอกเชื้อเชื้อตุยเลย นี่ถมไว้ ถมไว้เผื่อเขาเกิด เผื่อฝนตกมาเผื่อเขาเกิด นี่ค่ะ ดูกำลังจะเกิดนี่ทุกคน เป็นเม็ดเล็กๆอยู่พอดีเห็นดินแตกนะ เดี๋ยวเอาใบตองปลูกไว้ก่อน เกิดไม่พร้อมกัน เจอแล้วค่ะ โอ้อยู่อย่างละไข่อย่างละไข่นะ ไม่เป็นหมู่คณะเลย อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นหมู่คณะเลย ว้ายตาย จิ้มตัวนี้ไม่รู้ว่ามีไข่ข้างๆ เจอแล้วแม่นางเอกทุกคน เจอแล้วค่ะ เอฟ ซี แม่นางเอกของสาวปาน นี่ งามเลิศอย่างนี้นะ เก็บเมื่อกี้ลืมให้ เอฟ ซี ดู นี่ ไป เอาตรงนั้นอีก ไข่หนึ่งเจอแล้ว เมื่อกี้สต็อปกล้องไว้ เพราะกลัวกล้องสั่นเกิน ค่ะ โอ้ไข่ลูกใหญ่อยู่นะเนี่ย ไข่เห็ดละโงกของแท้ กลมๆ เหมือนสาวปานจะเห็นเห็ดดอกบานๆนะ โอ้โห นี่ไง ไงทุกคน เอฟ ซี จ๋า โอ้ ดอกบานแล้ว นี่ เนี่ย อื้อหือ เดี๋ยวเราจะส่องดูอ่ะ เก็บก่อน เก็บก่อนทุกคน เก็บก่อน เอฟ ซี ได้แล้วปะ ซอกหิน มันเป็นซอกหินมันก็เลยแหว่ง เอฟ ซี อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ โอ้ย ดอกบัว โอ้ย เราไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดเท้าออก มากองไว้ เดี๋ยวสักก่อนค่อยมาตัดเท้าออก อันนี้ดอกบานก็เอาไปแกง เสียดายจัง อืม อุ๊ย เหมือนจะเจออีกแล้วทุกคน เอฟ ซี จ๋า นี่ไง เจออีกแล้ว ไข่ไม่เยอะ กำลังตูม อุ้ยนี่ อื้อหือนางเอกตูมใหญ่อยู่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนั้นด้วย อุ้ย ว้ายดีใจจัง เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวสปานรีบเก็บนะ กว่าจะตั้งกล้องอีก เก็บก็เก็บย้อนสอนกับ เอฟ ซี จริงๆเลยนะ โอ้ย บัง หักจ้อย หักจ้อยนี่ก็ พา เอฟ ซี ตีลังกา เดี๋ยวตัดเท้าออกก่อน เห็นแล้ว บานแล้ว เอฟ ซี โอ้ย แต่บานแบบนี้ก็บานแบบ ตุ่มๆ กินได้ คู่พระคู่นาง ถ้าวานไม่เจอเนาะ นี่ค่ะ บานก็เอานะสาวปาน อันนี้เอาให้เต็มตะกร้าไปเลย <laughs> คุยแล้ว สีเหลือง สวย <laughs> กำลังแตก ออก เอฟ ซี อืม มันไข่เล็กๆก็มี เอาไว้ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ เลาะลงมาแล้ว มันเห็นเขาเอาแล้ว แสดงว่าเขามาการเอา เออ ฮิปไป คุยกับคนอยู่บ้าน ดอกเดียว คนมา คนมา อย่าเสียงดัง ไม่เสียงดัง เสียงคนมา โอ้ยแมงความ เอามาปุ